สวัสดีครับพบกับ Mengkhong Gamer คนนี้คนเดิมอีกครั้งนะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Phasmophobia เกมล่าท้าผีกับทีมงานเก่งหน้าประตูนะครับวันนี้จะเก่งหน้าประตูได้หรือเปล่าไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เม้งคองด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Quest อะไรมั่งเนี่ย
Weather Capture Photo Dirty Water Stink
ฮะ
Dirty ด้วยเหรอ
โอ้โฮ <chuckles>
แล้วก็ ถ่ายรูปหมี ใครเล่นตัวผู้หญิงไปยืนนะ Dirty Water เปิดทิ้งไว้เลยดีไหมหรือยังไงอย่าเพิ่งก็ได้เดี๋ยวรอพี่
ปล่อยปล่อย ปล่อยไว้ดีกว่าพี่ ปล่อยไว้ดีกว่า
ปล่อยไว้หมายถึงยังไง
ไม่ต้องกดนะครับ เพราะบางทีมันก็เปิดให้เอง ถ้ามันดร็อปแถวนั้นน่ะ บอกไม่ถูกอะพี่
พูดไม่ออกเลยอะ
ใช่ครับ
ห้องนี้เท่าไหร่
สิบสาม หมดเลยครับ ข้างบนน่ะ
ห้องน้ำเนี่ย
กำลังจะ ไปครับ สิบสี่
ไม่มีอะไรให้งานข้างล่างแล้วล่ะ
ใต้ดินอีกหรือเปล่านะ
ใต้ดินอีกเปล่าวะเนี่ย
<chuckles>
ไปเราลงไปดูใต้ดิน
ไปครับ
อยู่ใต้ดินเนี่ยไม่มีอะไร
กันเขาดูด้านบน
อี เอ็ม เอฟ ไม่ดังอ่ะแต่อุณหภูมิลองมาวัดดู
อุณหภูมิ
กำลัง
อุณหภูมิลงไป
โอ้โฮ ร้อนกว่าที่อื่นเลยครับนะ สิบห้าสิบหก
สองขีด
เป็นผีร้อนแรงว่ะ
อา
สองขีดตรงนี้
หรือ หรืออุณหภูมิของเราเองครับที่ร้อนแรง
ตรงไหนอีกแล้วเหรอแม่งผีหน้าบ้านอีกแล้วกู
ใช่ครับ แล้วอะ
ไปเปิดน้ำนี่นะเปิดน้ำ
ใครเปิดครับ?
เออ
ผมเปิดผมเปิด
สองขีดแถวเนี้ย
ปิดสิวะปิดไม่โดนเนี่ย
อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้า
เก้าใช่ไหมโอเค
ในห้องน้ำเก้า
อ่า
ในห้องน้ำเหรอในห้องน้ำเหรอ
น้ำเหรอโอเค โอ้โฮ ถ้ามันเกิดตรงนั้นน้ำต้องดำแล้วแหละ ทิ้งอุณหภูมิแล้วนะ
ตรงไหนครับหน้าห้องเหรอหรือว่าในห้อง
ข้างในห้องครับ ผมทิ้ง Spirit Box นะ
ในห้องน้ำเหรอโอ้โหถ้าในห้องน้ำนี่ยากนะเนี่ย
วางกล้องยังไงวะนะ
มันได้ยินเสียง
วางแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมผมวางข้างนอกเข้าไปอีกอันหนึ่งจากมุมนี้
เขาจะมาวางสมุดโอ้ผีเขียนคามือเลยครับผีเขียนผีเขียน
ข้างนอกอัดเข้าไป เดี๋ยวผมจะไปวางข้างใน
Live or die
เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
ลิฟโอลิฟออยล์
เผื่ออีกตัวหนึ่งไว้เผื่อโอ๊คโผล่มา อะไรนะ
เอ้ยปิดปิดโคมไฟตรงหน้าบันไดหน่อยดิปิดโคมเอ่อผมเอาเซ็นเซอร์ติดในห้องน้ำนะจะได้รู้ว่าอยู่ใน
อ่า
อืม
ห้องน้ำ
ปิดเลย
อัน
Hello where are you
อีกหนึ่งอัน
Show yourself
ปิดไฟก่อนดีกว่า
Say something
มีโอ่ไหมครับ?
Give ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างในน่ะ
Say something ยังไม่มีใครไปดูเลย
ไปดูอยู่
เดี๋ยวเซนเซอร์
Give us a sign
ไปดูอยู่
ผีตอบเฮียผีตอบเฮีย
ผีตอบเฮีย Spirit Box เหรอ?
อืม
อ่า
เอ่อเจอกระดูก
อะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ freezing ถูกไหมไหน
รินเดม
มาผมถือกล้องอยู่อ่า
เก็บ
โอริโอ
โอเค
ละเก็บละ
ผมขอปิดประตูก่อนนะ ขอดูก่อน
สาม
ใคร ใคร ใครส่องไฟฉายครับ อย่าเพิ่งนะพี่
พี่พี่
ขอดูหน่อย ขอดูสองห้องเลยแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ทำไมผมเห็นน้ำ น้ำ น้ำใน ในห้องนั้นมันกระพริบ ๆ อ๋อ แสง ใครสาดแสงไฟวะเนี่ย
ขอเปิดน้ำให้เต็มก่อนแล้วกันเต็มยังวะ
มันเต็มไปแล้ว
เฮ้ย
เสียงผีนี่แหละ
ผีเดินอ่ะ
เออ เฮ้ย ประตูปิดเหรอ ใครปิดประตู
เฮ้ย
ไม่ได้ปิด
ยัง
ผีโผล่กับผม
เหรอ
โอเค
แห่เหรอ
อ่าแค่โผล่เฉยๆแต่ผมมองไม่เห็นมันนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไฟฉาย
อยู่ อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
Spirit Demon Oni ไม่มี ไม่มี Ghost Orb นะ ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องดูแล้ว
กดออฟไม่ต้องดู โอเค
เออ Ghost Orb ไม่ต้องดู มี อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า เอ่อ
ห้าขีด ห้าขีด ห้าขีดอี เอ็ม เอฟ ห้าขีด อี เอ็ม เอฟ ห้าขีด
ห้าขีดจบแล้ว
อะไรนะ
จบแล้ว
โอนิ
ตัวนี้เออ
โอ
โอนิ
จบแล้ว
้ย
โอ้
แต่ต้องเหลือถ่ายรูปผีนะ กับน้ำดำอะ เอาไง
ได้ได้ได้
ไปครับ
หนี หนีขึ้นชั้นบนจะรอดไหมวะเนี่ย
ผมไม่มีของอยู่แล้วมั้งไม่ทันพี่เอ้ยข้างบนทันปะวะอ่า
ถ้า ถ้า Oni วิ่งไวไหมอะ?
ก็ปกติแหละ
แล้วเราเรา
เตรียมกล้อง
ปกติครับ
จะ จะเอา เราตกลงกันก่อน เราจะไปห้องไหนกันดี <chuckles>
แล้วแต่เลยพี่ซ้ายเอ่อห้องห้องที่ไม่น่าอยู่คือโรงรถอะ
เอ่อ ถนัดห้องไหนก็ไปครับ Show yourself please
ผมขอจุดธูปก่อนได้ไหม
ครับ
ใครปิดประตูห้องใต้ดินอะ
ฮ่าฮ่า เอาแล้วมึง
ไม่ใช่ผมอ่ะ
ผม
มีคน
ผมวางกล้องตัวนี้ก่อนนะพี่ผม
ปิดผมปิด
มีคนปิดใต้ดินว่ะมีคนปิด
ผมวางกล้องตัวนี้ก่อนนะ
ผมปิด
ใต้ดินว่ะ
ผมปิด
อ๋อ โอเค
แป๊บนึงผมขอจุดธูปก่อนขอจุดธูปก่อน
จุกโต๊ะไหม Mengkhong
ฮ่าฮ่า
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ฮ่า
ถ่ายเอาผมผมวางกล้องตรงนี้พี่จิบกล้องให้หน่อยอันนึง
ผมถือกล้องอยู่ ผมถือกล้องอยู่
โอเค
เสียงคนเปิดประตู
ขอจุดธูปหน่อย
Show yourself.
จุดธูปแล้วผีผีไม่แห่ใส่แน่นอนพี่
I need to take a photo.
เดี๋ยว ๆ ๆ แถวนี้มี มีนั่นไว้อีกอันไหมเนี่ย ไอ้ไม้กางเขนอะ
อะไรครับ
แถวนี้หน่อย มันจะได้ไม่โผล่
อ่ะผม drop ไว้ตรงนี้ก่อนนะผม drop ตรงนี้นะ
มันจะได้มั่นใจไม่โผล่ที่เรา
Come on.
<chuckles>
Hello. อ้าว ดับเลย
Come on แก Come on แก
เฮ้ยเฮ้ย ๆเฮ้ยไม้กางเขนเมื่อกี้โยนไว้ใช่ไหม?
อ่ะ ใช่ใช่
ไม่พี่ผมถืออยู่
อ๋อ โอเค ตกใจ นึกว่าแม่งใช้ไปแล้ว <chuckles>
กูก็ตกใจห่า
ถืออยู่ผมถืออยู่
เฮ้ย อยู่ไหน You can speak Thai?
ฮัลโหล
You can speak Thai?
ถ้าพี่อยากรู้นะว่ามันอยู่อันนี้หรือเปล่าพี่ลองเข้าไปอยู่ข้างในเหมือนผมตอนเมื่อกี้
เนี่ยกระทืบขาอยู่เนี่ย
อ่ะ เข้าไปอยู่คนเดียวเลยผมปิดประตูใส่ให้
สวัสดีครับเอาแล้ว
อะ
เอาแล้วเฮ้ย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 
ยังพี่ยัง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 
ออกมาดิเฮ้ย กูรู้มึงฟังกูออก
ฮัลโหล อ่ะผมมันอยู่เนี่ย Come on guy
เพลงเนี้ย เกมเนี้ยดังที่ไทย เงียบเลย <laughs>
เงียบจริง
ป๊อตว่ะ
ผีกูฟังไม่รู้ เรื่อง ผีปิดไฟ ผีปิดไฟ
จี จี easy
กูเปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
easy win easy rise จี จี ดับเบิลยูพี
ฮัลโหล
ไหนวะ
แล้วใครปิดประตูนี้
ผม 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 ผม
อ๋อ
โอ้สารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย
มัน
เราต้องทำทำท่า
มันมีแต่เสียงกอกแกก ๆ
อ่า แล้วขึ้น
มัน Response Everyone เปล่า
แล้วขึ้น ขึ้นไปข้างบนไหม สี่คนเลยปะแต่
ฮะ
ผมจะไปอยู่ข้างล่าง
แต่มันต้องมาเว้ย เราขึ้นแรดๆขึ้นไปสี่คนนะ
คุณจะอยู่ตรงเนี้ยเหรอ?
มามามา ขึ้นไปสี่คนเลย
Come on guy Come on guy
กระทืบหัวมันเนี่ย
ขึ้นไปทำไมพี่
ให้เหมือนเราวิ่งเข้าบ้านไป อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ให้เหมือนเราเล่นมั่วๆเหมือนอาจจะ
ลึกๆเนี่ยเหรอ แล้ว มันจะถ่ายผียังไงวะ มัน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วก็รอดักถ่ายอะ
จะถ่าย ไม่ แล้วมันจะถ่ายผีจังหวะไหน?
แล้วกล้องอยู่กับใครครับ
<laughs> กล้องอยู่กับพี่
กล้องอยู่กับผม
ไอ้อยู่ข้างบนเนี่ย มาดิ ทางตันด้วย งั้นเราต้องเนียนแอปทำเป็นจะเดินออกนอกประตูเว้ย
ไป
แต่มันจะโผล่มา
ไป
ไปไปทุกคน คนสุดท้ายจะโดนเว้ย เชื่อกูไหม นั่นไง กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมัน trigger แบบนี้
ใช่จริงด้วย
หนีหนีหนี
ใช่จริงด้วย เราหนีทางไหน?
เฮ้ยมันผลักดีว่ะ
อ้าวชิบหายเปิดครับ เปิดครับเปิดครับ
มันผลักดีว่ะ
เปิดครับ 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 เปิดครับเปิดครับ
ผียายป้าผียายป้า
ไม่เอาแล้วผมแอบแล้วผมไม่รู้ละ
ถ่ายไม่ติดว่ะ
ไม่ปิดไฟวะ
ผียายป้า
เฮ้ยใครแอบตรงโถส้วมเนี่ย
ยายป้า
มันที่ที่ผมโดนนะ
ผียายป้าผีผีเดินไปแล้ว เดินเข้าไปแล้ว
ไม่
คุณถ่ายติด
ถ่ายไม่ติด ถ่ายข้างนอกไม่น่าจะ
ใครแห่ครับ
แน่
ติดว่ะ
ใครโดนแห่ใครโดนแห่
ไฟดิ
เสียงเมื่อกี้พี่ไฟ
ใช่ ได้ยินเสียงแฮ่
นี่ไงอยู่ข้างหน้าประตูเลย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วหน้าประตู
กูเนี่ยตาย
อ้าวไม่เข้าไปอยู่กับเพื่อนเขาอะ
ผมปิดประตูใส่หน้าพี่ไฟเองผมปิดประตูใส่หน้าพี่ไฟ
ลงแล้วลงแล้ว
ไม่ใช่ คือ ผมบอกแล้วว่าไอ้ตรงส้วมเนี่ย แม่งที่ตายประจำผมเลย
ส้วมอย่าไปอยู่ส้วมอะเข้าไปในสุดเลย
ต้องเข้าในสุด ใช่
ไม่พี่ประเด็นคือตรงเมื่อกี้ใช่ไหมพี่ไฟกำลังจะเดินเข้ามาแล้วผมปิดประตูอัดหน้า
เฮ้ยเหี้ยหันอีกแล้ว
หันหัน หันแล้วหันแล้ว
สงสารเลย
บอกแล้วมันต้อง
โดนล่าเลย
มันแบบมันต้องมีลูปเราอะ
ผีติดไหมเนี่ย
เนี่ยเป็นการ trigger เรียกผีเว้ยทำเป็นแบบแอปจะหนีจะออกแล้วอะ
เหี้ย แม่งเดินมาหาที่ประตู
ไม่ได้แล้วนะพี่ผมเชื่ออย่างนั้น
ได้ไหม
ไม่ใช่ ๆ คือเมื่อกี้เหมือน เหมือนถ้ายืนติดจริง ๆมันน่าจะล่าแล้วน่ะ
ใช่ใช่
มัน
ใช่พี่หมาย
ก็ลองดูดิเผื่อโดน
ถึงว่าถ้า
เออ
hitbox
ยืนติดจริงๆกลับครับ
ไปไหนกันนะ
<laughs>
กินพิวก่อนกินพิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล ป้า
เดี๋ยว
ไปแล้วนะ
ขอพิวก่อนขอพิวก่อนขอพิวกูก่อนอ๋อโอเคยังเหลือยี่สิบ แปดเออเตอร์เหลือศูนย์นะ
Come on.
ผมเหรอครับ
ใช่
เออ ผมน่ารักจัง
Why you kill my friend? Why? เห็นปะ
อืม
<laughs> ไปเอารูปผีกัน
สุดไม่ได้รูปผีด้วยขาดทุนย่อยยับ
กล้องนั้นเหลือเท่าไหร่น่ะ กล้องกลางบ้านน่ะ
ยับจริงพี่
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้ว มาแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวถ่าย ถ่ายติดมั้ย
ถ่ายรูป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 ไปยืนไปยืนมุมนู้นอยู่ห้องครัวเมื่อกี้อยู่ห้องครัวคุณเห็นปะ
ถ่ายไงให้ติดวะเนี่ย อ้าว มีคนตาย เฮ้ย มันเอากูไปยิงด้วย
เอาโดนเหรอนั่นน่ะติดติดยืนติดทะลุตายนอกบ้านเลยเฮียถ่ายแต่
เออ
โดนผีหักคอนอก
ว่าดีๆไม่ใช่
บ้าน
ผมถึงไม่ผมผมเตือนคุณแล้วไงเมื่อกี้ผมยืนจุ่มกระจกอยู่แล้วมันหันตรงมาที่ผม
<laughs>
ใช่เหรอ
พอผมถอยมันถึงเดินกลับ
นี่ไง
ไม่นะ มีคนโดนมีคนโดนตายนอกบ้านผีมันเฮี้ยนพี่
แต่เราไปดีกว่าครับ
ไปกันดีกว่าไป
ตายเลยกู
เฮ้ย
เอ๋ปรินาครับ ตาย
พี่เมื่อกี้น้ำดำหรือเปล่าน้ำดำหรือเปล่าเหลือกล้องหรือเปล่าพี่
เออกล้องกล้องอยู่ที่ศพเม้งอ่ะเสียศพเม้งคองอ่ะ
เนี่ยแสดงว่าถ้าชิดกำแพง แอบในห้องแล้วชิดกำแพงส่วนที่แบบ
ว่าดู อ๋อไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้เลย อย่า อย่า
ไม่เห็นกล้องแล้ว
กล้องหมดแล้วทางนั้นอ่ะไอ้นี่เหลือนี่อีกอันนึงใช่ไหม
มี มี มี
ใช
มีรูปป่ะ
่
ไม่ได้ถ่าย หาป้าไม่เจอป้าแม่งล้วงกูไปก่อน
ไม่มีพี่ไป
ดำไหม ไม่ดำเหรอ
กลับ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 ไม่พี่เราไปกันดีกว่า
ไม่ดำเหรอเมื่อกี้
น้ำไม่ดำด้วยอะ
โดนแน่มึง
ไม่ดำครับ
ตายสามวันเนี้ย
อืม
ออกมาแล้วออกมาแล้วทำเสร็จแล้วนะใช่ไหมไป
โอเค จังไรมาก <laughs>
เฮีย <laughs> ไม่คุ้มเลย
เฮ้ย ปิดประตูเลยเหรอ ไม่รับเพื่อนวะ ได้ยี่สิบสองบาท ล้มละลาย
ต้องมาอะไรครับ
ผี